สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะเข้าสู่LisaWayครับผมเจอกับแอดอีกนิดหนึ่งนะฮะเรามาพูดของสิ่งที่คนเกาหลีไม่ได้สัมผัสกันดีกว่านะฮะลิซ่าปล่อยของเต็มที่ที่ LA ฮะนี่คือสิ่งที่คนเกาหลีไม่ได้สัมผัสนะฮะถามว่าแอดกำลังพูดอะไรใช่ไหมครับแอดเนี่ยอ่านคอมเมนต์มานะครับก็มีคนเนี่ยเขาบอกว่าลิซ่าที่ LA วันนี้นะครับมีความเซ็กซี่จัดหนักจัดเต็มมากกว่าที่เกาหลีครับทั้งท่าเต้นเอ่ยทั้งความเซ็กซี่เอ่ยมันเหมือนมันพัดบวกขึ้นมามากกว่านะฮะซึ่งเดี๋ยวลองมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า ทุกคนเนี่ยมีความเห็นแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่านะครับนะมาเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นก็ต้องพูดไปที่บริบททางวัฒนธรรมก่อนนะครับเนาะซึ่งที่เกาหลีใต้เนี่ยแน่นอนว่าก็มีความอนุรักษ์นิยมนะฮะมากกว่าตะวันตกอยู่แล้วใช่ไหมครับในเรื่องของการแต่งกายการแสดงออกอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่เกาหลีใต้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าลิซ่าเนี่ยมีการปรับให้ซอฟต์ลงนะฮะเพื่อให้มันแบบว่าเข้ากับการแสดงเข้ากับประเทศอะไรแบบนั้นนะฮะส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่าพอน้องย้ายมาที่ LA เนี่ยโอเคที่ LA เนี่ยมันเป็นการเปิดกว้างแน่นอนครับผมเปิดกว้างแบบสุดๆเลยครับในด้านความมั่นใจความเซ็กซี่ทุกอย่างคือเปิดกว้างจัดหนักจัดเต็มได้หมดเนาะและผู้ชมที่มาดูเนี่ยเขาก็มีความคาดหวังด้วยครับว่าจะได้เห็นอะไรที่แบบเซ็กซี่จัดหนักจัดเต็มแบบนั้นเนาะเพราะฉะนั้นแอดรู้สึกว่าในเวทีของ LA ลิซ่าสามารถปล่อยของได้มากกว่าบนเวทีของเกาหลีเพราะไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรแล้วนะฮะอย่างที่พูดไปตอนเมื่อกี้ก็คือที่เกาหลีเนี่ยอาจจะมีบริบทบางอย่างเนาะที่ยังมีเพดานอยู่บ้างแต่ว่าที่ LA เนี่ยโอเคไม่มีแล้วเพราะฉะนั้น2เวอร์ชันนี้มีความต่างกันนะฮะคือแอดไปอ่านคอมเมนต์มาแล้วรู้สึกสะดุดจริงๆกับการที่เขาบอกว่าลิซ่าที่ LA เนี่ยโอ้โหเซ็กซี่มากกว่าดุดันมากกว่าท่าเต้นก็แบบโอ้โหเย้ายวนสุดๆอะไรแบบนั้นเมื่อเทียบกับที่เกาหลีเนี่ยคนเกาหลีอดเห็นอะไรที่มันฮอตเด็ดแบบนี้ไปเลยนะฮะซึ่งแอดจะบอกว่าที่เกาหลีก็ไม่ใช่ว่าน้องไม่เซ็กซี่นะทุกคนน้องก็เซ็กซี่นะเพียงแต่ว่าที่นี่เนี่ยอาจจะแบบนะมันสากลนะครับเนาะก็เป็นไปได้ว่าลิซ่าเนี่ยอาจจะเติมความเผ็ดเข้าไปในเนื้องานของตัวเองเพิ่มสักหน่อยนะฮะก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอ้โหวันนี้นี่แบบเซ็กซี่จัดหนักจัดเต็มและเท่มากๆอะไรประมาณนั้นเลยครับผมอ่ะหลายๆคนมีความเห็นเรื่องนี้ยังไงกันบ้างครับคอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยแอดก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่ดูกันไปแล้วอย่างพวกเราเนี่ยโอเคก็ได้ดูไปแล้วมีฟุตออกมาให้ดูกันแล้วรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่าเซ็กซี่ขึ้นไหมแรงขึ้นไหม ซึ่งส่วนตัวรู้สึกว่าท่าเต้นเนี่ยมีความแรงขึ้นอยู่แล้วก็ความเซ็กซี่เหรอ คือน้องเป็นคนเซ็กซี่ตลอดเวลาอยู่แล้วไง แต่ว่าที่นี่ก็ต้องยอมรับว่าก็ดูเซ็กซี่กว่าจริงๆนะครับเนาะ ก็แหมบางทีการมานั่งอ่านความเห็นอ่านคอมเมนต์เนี่ย มันก็ทำให้เปิดมุมมองใหม่ๆเหมือนกันนะครับทุกคนก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราก็ไม่ได้คิดนะดูแค่ว่าน้องเซ็กซี่น้องแสดงดีน้องดุดันโอ้โหลื่นไหล flow ประมาณนั้น แต่ก็ไม่ได้คิดมาเปรียบเทียบว่าที่นี่เป็นแบบนี้ที่นี่เป็นแบบนี้ แล้วพอมาลงลึกในส่วนของวัฒนธรรมอะไรเนี่ยแอดว่ามันก็โยงกันได้แล้วก็น่าจะเป็นจริงได้ประมาณนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปละมาเมาส์กันใหม่คลิปหน้าตอนนี้แอดขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคน